อย่าอยู่ใกล้อย่าอย่าอยู่อย่าอยู่ใกล้มัน <laughs> เดี๋ยวมันพุ่งลงมา
มาไม่ได้ตุ้ม ตุ้ม
นั่งเรือดูงูที่ชิลมากเลยนะคะ
นอนนอน
อ๋อนอน
ทุกคนนี่เป็นประสบการณ์แบบใหม่แบบสับที่อยากให้ลองมาก กวักมือลากเพื่อนลากแฟนมาเลยค่ะตองจะพาทุกคนไปหางูกันค่ะใช่ค่ะฟังไม่ผิดเราไปหางูกันปักหมุดมาที่กลุ่มท่องเที่ยววิสาหกิจชุมชนคลองสังเหน่อยู่ที่ตะกั่วป่าได้เลยค่ะ ซึ่งที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นป่าอเมซอนขนาดย่อส่วนหรือว่า Little Amazon เมืองไทยค่ะ บรรยากาศข้างทางก็จะมีดงจากต้นไทรแล้วก็เป็นซุ้มต้นไม้สวยๆเอาจริงๆไม่ได้เจองูแต่ว่าได้มาล่องเรือแล้วก็ถ่ายรูปแบบเนี้ยก็คุ้มแล้วไหมไปดูบรรยากาศความชิลที่นี่กันค่ะ เรานั่งเรือมากับลุงสนนะคะน่ารักอัธยาศัยดีมากคอยแนะนำจุดถ่ายรูปแวะแล้วก็ไหว้ส่งหานกหางูให้เราได้ดูและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมเด็ดที่ลุงสนบอกว่าชาวต่างชาติและนักท่องเที่ยวชอบแวะมาบ่อยๆสวยดีนะทุกคนว่าไหม อุ้ยในที่สุดเราก็เจองูตัวแรกแล้วค่ะและนี่ก็คืองูป้องทองใช่ไหมนะทุกคนว่าใช่ไหมคือตอนดูแอบเสียวมากว่าน้องจะไหลตกลงมาแต่ลุงสนบอกว่าช่วงกลางวันเป็นช่วงเวลาที่น้องนอนอยู่นะคะก็เลยปลอดภัยหายห่วงยังไม่มีประวัติซึ่งงูที่จะพบได้บ่อยๆก็จะมีงูเหลือมงูเขียวแล้วก็งูป้องทองค่ะคือประเด็นตาจะต้องดีมากๆเลยนะเนี่ยคือเราหาไม่เจอนอกจากงูก็ยังมีสัตว์อีกหลายชนิดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นลิงหรือว่านกพืชผักแปลกๆแล้วก็ยังมีต้นไทรอายุร้อยกว่าปีด้วยนะคะซึ่งรอบนี้เรามานั่งเรือยางนะคะเพราะลุงสนบอกว่าการนั่งเรือยางจะเงียบกว่าทำให้สรรพสัตว์เขาไม่ตกใจค่ะสงบไม่เสียงดังแล้วก็ไม่เป็นมลพิษด้วยเวิร์กนี้สวยมากเราก็เลยขอให้ลุงสนช่วยว่ายพายเป็นวงกลมแกก็ทำให้ตามใจสุดๆซึ่งการล่องเรือในครั้งหนึ่งจะใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงหนึ่งชั่วโมงไม่เกินนี้ค่ะก็แล้วแต่เราอ่ะว่าจะเพลินขนาดไหนบอกเลยค่ะว่าครั้งนี้ได้ทั้งรูปสวยๆได้ทั้งคอนเทนต์ได้ความสงบและก็ความบริสุทธิ์ของอากาศใช้เวลาก็ไม่เยอะมาตะกั่วป่าเมื่อไหร่คิดถึงที่นี่ได้เลยเพื่อไม่ให้พลาดที่เที่ยวสวยๆกดบันทึกและกดติดตามเราไว้ได้เลยค่ะ